ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามกำเนิดตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ขอบเขตเซียนเทียนหนึ่ง ล่วงหน้าสิบสองปี จงใจใช่หรือไม่ เจ้าสำนักและผู้อาวุโสสองสามคนที่รู้เรื่องนี้คงจงใจร่วมกันล้อข้าเล่นใช่หรือไม่ ในคราแรกนั้นคนแรกที่รู้ข่าวเรื่องการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าจริงๆแล้วก็ คือเจ้าสำนักนักพรตเต๋าอุโยหลี่ฉางโซ่แอบสังเกตเห็นว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนกระบี่วิญญาณทะลวงเมฆได้บินขึ้นไปใน อากาศขณะที่เจ้าสำนักเชิญเหล่าผู้อาวุโสสองสามคนมาหารือกันในเรื่องนี้ เพราะเฝ้าติดตามดูยอดเขาเซียนหลินหลี่ฉางโซ่จึงคอยเฝ้าระวังตรวจสอบเรื่องภายใน สำนักด้วย แต่จากการที่เขาใช้เวทวายุวัฒน์ตรวจสอบอย่างอดทนเขาก็ได้ยินข่าวว่าวันนี้จะมีการเรียก ประชุมบรรดาศิษย์ไปที่หอไปฝานเพื่อหารือกัน ไม่ว่าจะตัดสินอย่างไรนี่เป็นการประชุมเตรียมพร้อมก่อนเดินทางไม่ใช่หรือ ไม่ว่าจะคิดเช่นไรการกระทำทั้งหมดนับตั้งแต่ช่วงเวลาระหว่างเรียกประชุมบรรดาศิษย์ไป จนถึงสั่งให้พวกเขาออกเดินทางระยะเวลาตรงนี้รวมๆกันแล้วมากสุดย่อมไม่เกิน สองถึงสาม ปี ไม่ใช่แค่เรียกบรรดาศิษย์มาเพื่อเตือนให้พวกเขาไปอ่านกฎและปฏิบัติตามกฎของสำนักจะได้ไม่ทำให้ตัวเองขายหน้าเมื่อออกไปนอกสำนัก ทว่ากำชับล่วงหน้าถึงสิบสองปีพวกเขาไม่กลัวหรือว่าจะมีคนลืมคำเตือนหลังจากนี้ เวลาผ่านไปนานเท่าใดแล้วนับตั้งแต่งานชุมนุมกวาดล้างปีศาจที่วังมังกรครั้งล่าสุด ทำไมถึงครั้งนี้ ช่างเถอะหลี่ฉางโซ่ยังรู้ทุกสิ่งแต่เขายังรู้ส่วนลึกในใจของมนุษย์ผิดไป เขาคิดว่าที่เจ้าสำนักและผู้อาวุโสในสำนักให้ความสำคัญกับการประชุมแหล่งกำเนิดสาม สำนักบำเพ็ญเต๋าเป็นอย่างมากเพราะสำนักตู้เซียนแทบไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมในงานนี้ แต่หลี่ฉางโซ่ไม่คิดว่าพวกเขาจะให้ความสำคัญจริงจังถึงเพียงนี้ บัดนี้หลี่ฉางโซ่จึงโมโหจนเส้นผมแทบชี้ขึ้นฟ้าหนึ่งเจ้าพวกหมูจิตสกปรกสองหลี่ฉางโซ่นอนอยู่บนเตียงหญ้าฟางในขณะที่ค่อยๆสงบใจลงแล้วเริ่มหาวิธีรับมืออย่าง รวดเร็ว เรื่องผิดคาดในครั้งนี้เป็นเพียงเรื่องผิดพลาดเล็กน้อยในชีวิตเท่านั้น ย่อมไม่มีทางที่เขาจะสามารถบรรลุวิถีสู่ระดับต้าหลัวของเขาไปได้อย่างราบรื่นและเข้าใจทุก สิ่งได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่จิวอูและโยฉินเสวียนยาจากไปหลิงเอ๋อก็ยืนนิ่งอยู่ข้างๆอย่างอดทนเป็น เวลานานจนแทบจะกัดริมฝีปากแตกแล้วแต่สุดท้ายนางก็ยังกลั้นไว้ไม่อยู่หัวเราะออกมา ครั้นหลี่ฉางโซ่ปลายตามองนางหลิงเอ๋อจึงระงับรอยยิ้มเอาไว้ทันทีแล้ววางท่าทางหน้า สงสารพลางมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ หลิงเอ๋อกล่าวเบาๆว่าศิษย์พี่ข้าขออภัยเจ้ากะหลี่ฉางโซ่จึงส่งข้อความเสียงอย่างสงบว่าไปฝึกฝนเธอตอนนี้ข้าอยากเปลี่ยนกลยุทธ์ ของข้าและจะให้เจ้านอนที่นี่จริงๆเช่นนั้นอภัยที่รบกวนขออำลาเจ้ากะหากท่านประสงค์สิ่งใดเรียกหาข้าได้เจ้ากะหลิงเอ๋อโค้งคานวะให้ก่อนจะรีบออกไปจากกระท่อมมุงจากพลางปิดปากหัวเราะคิกคัก จากนั้นก็ลอยร่างกลับเข้าไปในกระท่อมมุงจากของนางดุจสายลมโชย ยากนักที่นางจะได้เห็นศิษย์พี่พ่ายแพ้เช่นนี้ จะเล่นละครแล้วก็ต้องเล่นให้สมบทบาทจนจบหลี่ฉางโซ่จึงฝืนนอนอยู่บนเตียงสามปีก่อนจะลุกขึ้นแล้วกลับไปที่หอโอสถจากนั้นก็เริ่ม ครุ่นคิดถึงวิธีการจำแลงกาย ความจริงแล้วการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋ายังมีความปลอดภัยอยู่บ้าง เพราะจะมีผู้ทรงพลังยิ่งใหญ่มากมายจากสำนักบำเพ็ญเต๋ามารวมตัวกันในขณะที่มีความขัดแย้ง ส่วนใหญ่ในการตีความหลักคำสอนระหว่างสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียและสำนักบำเพ็ญเต๋าฉาน สำนักตู้เซียนเป็นเพียงผู้ยืนดูเท่านั้น แต่ที่นั่นคือสถานที่ที่กรรมในโลกบรรพกาลทั้งหมดจะมาบรรจบกันในอีกสิบสองปีต่อมา เพียงสัมผัสผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆตามมาต่อเนื่องในอนาคตแล้วหลี่ฉางโซ่ไม่อยากให้ปรมาจารย์คนอื่นๆจากทั้งสามสำนักจำเขาได้ บัดนี้เขาสามารถติดต่อกับปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูได้แล้วและได้รับภารกิจจาก บรรพชนไท่ชิงเขาเพียงต้องยืนหยัดในแนวทางแปดคำที่ว่าจงสงบวางเฉยและหลีกเลี่ยงปัญหา แล้วอนาคตของเขาจะมั่นคงในการประชุมครั้งนี้เหล่าเซียนจีนสองสามคนจากสิบสองคนแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานหน้า จะมาปรากฏตัวด้วย ส่วนสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียนั้นอาจมีศิษย์ชั้นในและชั้นนอกบางคนปรากฏตัวขึ้นในดินแดน เทวมัชชิมา จุดประสงค์ของการประชุมครั้งนี้คือเพื่อแก้ไขความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นของสามสำนักบำเพ็ญ เต๋าและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้สำนักบำเพ็ญเต๋ามากยิ่งขึ้น เหตุผลที่หลี่ฉางโซ่ต้องการหลีกเลี่ยงเพราะเขามองเห็นกำใหญ่ที่อาจปรากฏขึ้นในระหว่างการประชุมนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว กล่าวได้ว่าหลี่ฉางโซ่มีสายตาคาดการได้ลึกซึ้งกว้างไกลกว่าปรมาจารย์ที่อยู่ภายใต้จอม ปราชญ์เทพ การประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋านี้มีจุดประสงค์จะสืบย้อนไปถึงรากเหง้าใน อดีตของสำนักหวนรำลึกถึงความทรงจำอันขมขื่นและรื่นรมซึ่งจะช่วยให้ทั้งสามสำนักสามารถ ละวางความขัดแย้งกันก่อนหน้านี้และยับยั้งตนเองให้มากขึ้นชั่วคราวให้พวกเขาแต่ละสำนักมุ่งเน้น พัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องรับศิษย์นำศิษย์ไปแสดงธรรมกถาเผยแผ่เต๋าทำให้สามสำนัก บำเพ็ญเต๋าเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น นำศิษย์ไปเผยแผ่เต๋ามากขึ้นเหมือนเผยแผ่จนกดดันทั้งโลก จากนั้นทั้งสามสำนักบำเพ็ญเต๋าจะขยายอิทธิพลและคุกคามความมั่นคงไปทั่วล่าจนกดดัน ไปถึงเต๋าสวรรค์ที่จะเตรียมทันสวรรค์อันไร้ที่สิ้นสุดลงมาจัดการ แล้วนั่นจะไม่นำมหาทันสวรรค์ปรับดาเทพมาหรือ ส่วนมหาทันสวรรค์ปรับดาเทพของหลี่ฉางโซ่นั้นยามนี้เขาได้พบการสนับสนุนจนอยู่ใน ระดับจับเชือกขึ้นฝั่งให้สำเร็จสามแล้วจึงไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องนั้น ดังนั้นหลี่ฉางโซ่จึงให้ความสำคัญกับการปรับปรุงสู่สงบลมปราณเต่าสามครั้งในช่วง หลายปีที่ผ่านมาและทำให้มันไร้ข้อบกพร่องจนถึงจุดที่เกือบจะสมบูรณ์แบบที่สุด เขาทุ่มเทอย่างมากในการแสร้งทำเป็นป่วยครั้งนี้ ผู้ใดจะรู้ ช่างเถิดไร้ประโยชน์จะเอ่ยถึง ยังมีเวลาอีกเก้าปีก่อนจะเปิดการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าตอนนี้ข้าต้อง ตัดสินใจแล้วว่าควรจะไปหรือไม่นี่เป็นคำถามที่ค่อนข้างจริงจัง ตลอดสามปีในการนอนพักฟื้นบนเตียงที่ผ่านมานี้หลี่ฉางโซ่ไม่ได้อยู่เฉยเช่นกัน ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ส่วนหนึ่งกำลังยุ่งอยู่กับการทำเงินและมุ่งมั่นสร้างสถานที่ ปลอดภัยนอกสำนัก ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ส่วนหนึ่งกำลังเปลี่ยนแนวป้องกันที่ชายฝั่งทะเลทักษิณ และ พร้อมจะจัดการกับสำนักบำเพ็ญประจิมเผ่ามังกรและแม่ทัพตงมู่ได้ทุกเมื่อ การฝึกบำเพ็ญย่อมไม่ล่าช้าอย่างแน่นอน นอกเหนือจากการฝึกบำเพ็ญแล้วหลี่ฉางโซ่ยังใช้เวลาสามปีที่ผ่านมานี้ไปกับวิธีการจำแลง กายนอกร่างของเขา ด้วยการยืมพลังเวทของปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูค่าจึงสามารถสร้างตุ๊กตากระดาษ จำลองมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบได้ ทว่าวิธีนี้ไม่ง่ายนักมันยากมากที่จะทำตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่มีพลังเวทขึ้นมาได้จริงๆซึ่งตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่หลี่ฉางโซ่ได้ทำออกมาด้วยวิธีก่อนหน้านี้ไม่อาจเทียบด้วยได้ ทว่าตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่หลี่ฉางโซ่กำลังฝึกทำอยู่ในยามนี้มีความสามารถและสติ ปัญญามากซึ่งเขาก็ตระหนักได้ว่าหากทำสำเร็จตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ตัวใหม่นี้จะมีคุณภาพ เปลี่ยนแปลงไปมากหลี่ฉางโซ่มีหลักการหนึ่งที่เขาคำนึงถึงอยู่ในใจเสมอ เพื่อความปลอดภัยตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ตัวนี้จะต้องไม่มีจิตสำนึกใดๆมันต้องเป็น เพียงแค่เครื่องมือเวทที่มีพลังเวทอย่างเดียวเท่านั้นหลี่ฉางโซ่ไม่ยอมให้มีสิ่งอันตรายพวกนี้ซ่อนอยู่รอบกายเขาอย่างแน่นอน และในเรื่องนี้สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้หลี่ฉางโซ่ความจริงแล้วคือละครโทรทัศน์ แนว ย้อนยุคที่เขาเคยดูมาหลายครั้งในชีวิตก่อนหน้านี้พระถังซัมจั๋งผู้อ่อนแอแต่ก็เต็มไปด้วยโชค เป็นที่ชมชอบในหมู่สตรียิ่งนัก มีฉากเยี่ยมน่าประทับใจฉากหนึ่งคือฉากที่ปีศาจกระดูกขาวมายั่วศิษย์ทั้งสามของพระถังซัมจั๋งและลิงหินสี่ก็ถือกระบองไล่ตีด้วยโทสะและอับอาย ในเวลานั้นปีศาจกระดูกขาวยังคงใช้วิชาปีศาจฆ่าชีวิตมนุษย์เพื่อเปลี่ยนแปลงร่างของ นางหลี่ฉางโซ่ต้องการสร้างทักษะของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ให้อยู่ในรูปแบบนั้นที่ สามารถเปลี่ยนได้ราวกับเขากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า มีเพียงร่างหลักจิตใจและจิตสำนึกเดียวของเขาที่เคลื่อนไหวไปมาเท่านั้น ดังนั้นหลี่ฉางโซ่จึงไม่ได้ฝึกฝนการจำแลงกายนอกร่างด้วยพลังเวทโดยตรงแต่ใช้เวลาและ ความภาคเพียรเพื่อปรับปรุงตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์มากขึ้น หนึ่ง หมายถึงโกรธจัด สอง หมายถึงพวกเจตนาไม่บริสุทธิ์ สาม เปรียบเทียบว่าหลี่ฉางโซ่มาถึงระดับที่หากเขาอยากขึ้นเป็นเทพเมื่อใดก็ได้เพียงแค่ข้ามผ่าน มหาทันสวรรค์ปรับดาเทพเขาก็เป็นได้เลย สี่ ลิงหินคือไซอิ๋วหรือซุนอู่คง ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่กำเนิดตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ขอบเขตเซียนเทียน สอง ในช่วงสามปีของการนอนพักบนเตียงนั้นหลี่ฉางโซ่ก้าวหน้าไปมาก เวลานี้ภายในห้องลับใต้หอโอสถหลี่ฉางโซ่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทรงกลมและเคาะนิ้วลงบนโต๊ะ เบาๆ เขาคิดว่าจะใช้ตัวตนในฐานะศิษย์ธรรมดาของกลุ่มเต๋าแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินที่อยู่ห่าง ไกลเพื่อเดินทางไปร่วมงานประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าหรือว่าก่อนออกเดินทาง ค่อยหาข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงการไปเข้าร่วมงานประชุมนี้ การที่สำนักเรียกศิษย์เข้าประชุมก่อนล่วงหน้าสิบสองปีเรื่องนี้หลี่ฉางโซ่หวนคิดดูแล้ว รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ราวกับว่าทั้งสำนักกำลังจับจ้องมาที่เขา หลี่ฉางโซ่จึงไม่รีบตัดสินใจในยามนี้ หลังจากนั้นอีกสี่ปีเขาก็หายป่วยและไปที่หอไปฝานเพื่อถวายเครื่องสักการะท่านปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพต่อไป หากปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพของข้าแอบชักจูงสำนักตู้เซียนและจัดการเรื่องนี้ก็อาจมีเบาะแสชี้นำอื่นๆ ดังนั้นช่วงบ่ายวันหนึ่งในอีกสี่ปีต่อมา วันนี้อากาศดีจริง หลี่ฉางโซ่ค่อยๆขี่เมฆบินกลับมาจากยอดเขาตันติ่งพร้อมแผ่พลังสัมผัสเซียนรับรู้กวาด ออกไป จึงเห็นหลิงเอ๋อและอาจารย์อาน้อยทำตัวลับๆล่อๆอยู่ในกรงสัตว์วิญญาณ หลิงเอ๋อไม่ต้องไปเข้าร่วมงานประชุมแต่อาจารย์อาน้อยเป็นเซียนเสินของสำนัก ดังนั้นจึง ต้องไปเข้าร่วมด้วย ภายในสำนักตู้เซียนเวลานี้บรรยากาศตึงเครียดมากเลวร้ายยิ่งกว่าบรรยากาศก่อนการ แข่งขันในสำนักเมื่อก่อนหน้านี้มากนัก การประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋ากำลังใกล้เข้ามา ซึ่งในอีก สามถึงสี่ ปีต่อมา สำนักตู้เซียนจะต้องเริ่มเดินทางไปเข้าร่วมการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋า วันนี้เป็นวันที่หลี่ฉางโซ่ฟื้นตัว แล้ว เขาจงใจไปที่ยอดเขาตันติ่งก่อนเพื่อเยี่ยมและสนทนาอยู่สองสามชั่วยามกับผู้อาวุโสว่าน หลินหยุนชายชราผู้โดดเดี่ยวก่อนจะเดินเล่นแล้วกลับไปที่ยอดเขาหยกน้อย ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนมองสิ่งที่เขาทำไม่ออกหลี่ฉางโซ่พึมพำกับตัวเองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะก้มลงมองมือและมีความคิดอื่นผุดขึ้นมาในใจ อีกครั้ง จากนั้นเขาก็ขี่เมฆบินไปด้วยระดับความสูงที่พอเหมาะผ่านยอดเขาหยกน้อยแล้วตรงไปที่ หอพระสูตรเต๋าแห่งยอดเขาพิชิตสวรรค์เพื่อเยี่ยมผู้อาวุโสชีหลิงและขอบคุณที่มาดูแลเขาใน ยามที่เขาล้มป่วยเมื่อก่อนหน้านี้ครึ่งชั่วยามต่อมาหลี่ฉางโซ่ก็ออกมาจากหอพระสูตรเต๋าพร้อม ด้วยรอยยิ้มเบิกบานในขณะที่กลับมายังยอดเขาหยกน้อยหลี่ฉางโซ่ได้พูดคุยกับผู้อาวุโสชีหลิงอย่างไร้ยางอายอยู่สักพักและในที่สุดเขาก็แน่ใจว่าผู้ อาวุโสชีหลิงไม่อาจมองทะลุเห็นเขาได้เช่นกัน พลังเวทในการปรับปรุงตุ๊กตากระดาษกระสามนุษย์ที่ปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่มอบให้เขานั้นทรงพลังน่าทึ่งจริงๆหลี่ฉางโซ่ต้องใช้เวลาครึ่งปีเพื่อทุ่มเททำตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ตัวใหม่ซึ่งในขณะนั้น มันก็มีลมปราณชีวิตมนุษย์แล้วโดยอำพรางระดับฐานพลังปราณเป็นระดับต้นล่างกลาง และ สูงราวกับเป็นชุดเกราะที่สามารถถอดประกอบได้ตลอดเวลา สำหรับหลี่ฉางโซ่แล้วฐานพลังปราณขั้นสูงสุดของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ตัวใหม่นี้ สามารถปล่อยพลังได้สูงสุดที่ขอบเขตเซียนเทียนระดับต้นแล้ว พูดได้ว่าด้วยทักษะการทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันหลี่ฉางโซ่จึงสามารถควบคุม ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ซึ่งมีพลังต่อสู้ในขอบเขตเซียนเทียนได้พร้อมกัน สามถึงสี่ ตัว ด้วยเหตุนี้หลี่ฉางโซ่จึงคิดจะทำตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ชั้นยอดนี้ออกมาเพื่อให้ร่วม มือกันเป็นกลุ่มในการโจมตีช่วยเหลือวางยาพิษและเบี่ยงเบนความสนใจทำลายสมาธิในการ ต่อสู้ของอีกฝ่ายรวมถึงสังหารเหล่าเซียนเทียนที่ทรงพลังโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ แน่นอนว่าเขาก็ต้องมีโอกาสลงมือก่อนด้วย แต่กลุ่มตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ชั้นยอดนี้ยังคงมีข้อบกพร่องร้ายแรงซึ่งหลี่ฉางโซ่ไม่ อาจแก้ไขได้ด้วยขอบเขตพลังปราณในยามนี้ นั่นคือมันไม่อาจฟื้นคืนพลังเซียนได้ด้วยตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นการสร้างตุ๊กตาจำลองมนุษย์ชุดใหม่นี้เขาต้องใช้ปริมาณเยื่อไม้วิญญาณใน การทำตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์มากกว่าเดิมถึงสามเท่า และยังต้องใช้เลือดสัตว์วิญญาณ จำนวนมากเพื่อให้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ตัวใหม่นี้แข็งแกร่งพอจะแบกรับพลังปราณ วิญญาณของเขาได้มากขึ้น นอกจากนี้หากตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ทำลายตัวเองหรือถูกทำลายหลี่ฉางโซ่ก็จะเจ็บ ปวดใจไปด้วย อย่างไรก็ตามเขายังต้องเตรียมวางกฎห้ามที่จำเป็นเอาไว้ทั้งหมดหลี่ฉางโซ่ได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ของการระเบิดตนเองมาก่อนแล้วจึงเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่ยอมปล่อยมันไป เมื่อกลับจากยอดเขาพิชิตสวรรค์มาถึงยอดเขาหยกน้อยแล้วหลังจากผ่านไปครึ่งวันหลี่ ฉางโซ่ก็รีบกลับไปที่ยอดเขาพิชิตสวรรค์อีกครั้ง ครั้งนี้เขาใช้ร่างจริงมุ่งหน้าไปที่นั่นและปักธูปสูงจำนวนสามดอกเอาไว้ข้างหน้ารูปภาพ เหมือนของปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพ จากนั้นก็กล่าวเสียงเบาว่าศิษย์ฉางโซ่มีข้อสงสัยบางอย่างไม่รู้ว่าศิษย์จะรับผิดชอบใน การไปดินแดนเทวมัชชิมาได้หรือไม่ ผู้อาวุโสด้านกิจการภายนอกหลายคนที่ได้ยินเสียงพึมพำนี้ต่างก็ยิ้มเล็กน้อยพลางพยักหน้า และรู้สึกประทับใจหลี่ฉางโซ่มากขึ้น เวลานี้ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆจากรูปภาพเหมือนของปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพและไม่มี อัครเต๋าใดๆออกมา แต่จู่ๆหลี่ฉางโซ่ก็รู้สึกแปลกๆขึ้นในใจเป็นการตระหนักรู้ซึ่งรวมเป็นคำง่ายๆที่ผุดขึ้นมา และสลายไปอย่างรวดเร็วราวกับไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน จงนิ่งสงบใจว่างเปล่าวางเฉยเริ่มต้นและจบลงด้วยความมั่นคง นี่คือ คำชี้แนะของปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพ ไม่เพียงแต่ปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพจะจำข้าได้เท่านั้นแต่ยังให้คำชี้แนะแก่ข้าด้วยตัวเอง อีกด้วยหลี่ฉางโซ่รู้สึกตื่นเต้นขึ้นทันทีและตัดสินใจแน่วแน่ได้อย่างกระทันหันก่อนจะก้มคำนับสาม ครั้งจากนั้นก็ลุกขึ้นแล้วจากไป ในเวลาเดียวกันนั้นที่ใต้ต้นไม้ในสวนหลังวังดุสิตปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูกระพริบ ตาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเมตตาบริสุทธิ์ วิธีถ่ายทอดการตระหนักรู้ของท่านอาจารย์ผ่านคาดหนึ่งเช่นนี้มีประโยชน์ดีจริงๆณสำนักเซียนเซียวเหี่ยวเหาเหยาในดินแดนเทวมัชฌิมาหนึ่งในกลุ่มสำนักเต๋าไม่กี่กลุ่มแห่งสำนัก บำเพ็ญเต๋าหยิน ภายในค่ายกลพิทักษ์ขุนเขาที่หนาแน่นแต่ราบเรียบบนยอดเขาซึ่งเต็มไปด้วยผู้คน มากมาย มีนักพรตเต๋าชราผู้ถือแส้หางม้าลอยไปยังกระท่อมหินที่ศิษย์รักของเขาใช้ฝึกฝนทุกวัน เพิ่งเข้าใกล้กระท่อมหินนักพรตเต๋าชราผู้อยู่ในขอบเขตเซียนเทียนก็สั่นสถานวางปราการ พลังเซียนป้องกันหลายชั้นเอาไว้รอบร่างของเขาโดยไม่รู้ตัว หลังจากครุ่นคิดแล้วนักพรตเต๋าชราก็หยิบกระจกพิทักษ์ใจออกมาแล้ววางไว้บนหน้าอก จากนั้นจึงหยิบชุดเกราะที่เปล่งแสงเซียนออกมาสวมใส่บนตัวของเขาเอง เมื่อทำทั้งหมดนี้แล้วนักพรตเต๋าชราที่ถืออาวุธครบมือก็ผลักประตูกระท่อมหินอย่าง ระมัดระวังและตะโกนว่าหลิงลี่อาจารย์มีอะไรจะบอกเจ้า ฟิล มีเสียงลมพัดมาอย่างรวดเร็วจากประตูแล้วร่างสง่างามราวหอคอยเหล็กพร้อมกับบกไม้ เรียวยาวอยู่ในมือตลอดเวลาก็ปรากฏกายออกมา ไม้เรียวยาวในมือของนางนี้มีน้ำหนัก สามพัน จิน ทำจากเหล็กวิญญาณปฐพีซึ่งมีพื้นผิว ราวกับเนื้อไม้มะเดื่อ ครั้งนี้นักพรตเต่าชราใช้พลังเซียนตะโกนออกไปอีกครั้งหลิงลี่อาจารย์มีอะไรบางอย่างจะบอกเจ้า ร่างกายแข็งแรงกำยำหันกลับมาเผยให้เห็นใบหน้าน่ารักที่คล้ายกับเด็กสาวซึ่งเบิกบานใจยิ่ง ที่ได้เห็นนักพรตเต่าชรา อาท่านอาจารย์ท่านมหาสิทธิ์ กล่าวจบอาจเป็นเพราะความตื่นเต้นทันใดนั้นไม้ยาวก็บินออกจากมือของนางพุ่งตรงไปที่ นักพรตเต่าชราทำให้สีหน้าของนักพรตเต่าชราเปลี่ยนไปในทันที หนึ่งสรุปว่าการส่งผ่านการตระหนักรู้ให้หลี่ฉางโซ่ในครั้งนี้บรรพชนไท่ชิงส่งผ่านให้ปรมาจารย์เต๋า ผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูเพื่อให้ส่งต่อให้หลี่ฉางโซ่อีกทีแต่หลี่ฉางโซ่เข้าใจว่าเป็นการส่งผ่านโดยตรง จากบรรพชนไท